พนิมิตเหล่านั้น ก็เห็นกันแล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ พายุก็ไม่พัดแม่น้ำก็ไม่ไหล นิมิตเหล่านั้นปรากฏแล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ดอกไม้บนบกดอกไม้ในน้ำทั้งหมดก็บานในขณะนั้นดอกไม้เหล่านั้นก็บานหมดในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ไม้เถาหรือต้นไม้ก็ติดผลในขณะนั้นต้นไม้เหล่านั้นก็ออกผลหมดในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ รัตนะทั้งหลายที่อยู่ในอากาศที่อยู่ในพื้นดิน ก็เรืองแสงในขณะนั้นรัตนะเหล่านั้นก็เรืองแสงแล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ดนตรีมนุษย์และดนตรีทิพย์บรรเลงขึ้นในขณะนั้นดนตรีแม้ทั้งสองนั้นก็ประโคมลั่นในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ดอกไม้อันวิจิตรต่างๆ ก็ตกลงจากท้องฟ้าในขณะนั้นแม้ในวันนี้ดอกไม้เหล่านี้ ก็ปรากฏแล้วท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ มหาสมุทรก็ม้วนเข้า มือโลกธาตุก็ไหวแม้ทั้งสองนั้นก็บรรลือลั่นในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ไฟหลายหมื่นในนรกทั้งหลายก็ดับในขณะนั้น ไฟนรกแม้เหล่านั้นก็ดับแล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ดวงอาทิตย์ไร้มลทิน ดาวทุกดวงก็เห็นได้ชัด ดวงอาทิตย์และดาวแม้เหล่านั้นก็เห็นกันแล้วในวันนี้ ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ฝนไม่ตกแต่น้ำก็พุขึ้นจากแผ่นดินในขณะนั้น น้ำแม้นั้นพุ จากแผ่นดินแล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่หมู่ดาวและนักสัตว์ทั้งหลายย่อมรุ่งโรจน์ในท้องฟ้าจันทราก็ประกอบเป็นฤกษ์วิสาขฤกษ์ ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่สัตว์ทั้งหลายที่อยู่ในโพรง ที่อยู่ในร่องน้ำก็ออกจากที่อยู่ของตนสัตว์แม้เหล่านั้นก็ออกจากที่อยู่แล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ความไม่ยินดีไม่มีแก่สัตว์ทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นผู้พอใจในขณะนั้นแม้สัตว์เหล่านั้นก็เป็นผู้พอใจแล้วในวันนี้ ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ในขณะนั้นโรคทั้งหลายก็สงบไปความหิวก็หายไปบุพนิมิตแม้เหล่านั้นก็เห็นกันแล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ในขณะนั้นราคะก็เบาบางโทสะโมหะก็เสื่อมหายกิเลสเหล่านั้นทั้งปวงก็ปราศจากไปในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ในขณะนั้น ภัยก็ไม่มีความไม่มีภัยนั้นก็เห็นกันแล้วแม้ในวันนี้ พวกเรารู้กันด้วยเหตุนั้นท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ธุลีไม่ฟุ้งขึ้นเบื้องบนความไม่ฟุ้งแห่งธุลีนั้นก็เห็นกันแล้วในวันนี้ พวกเรารู้กันด้วยเหตุนั้นท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ กลิ่นที่ไม่น่าปรารถนาก็จางไปกลิ่นทิพย์ก็โชยมา กลิ่นหอมแม้นั้นก็โชยมาแล้วในวันนี้ ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ เทวดาทั้งหมดเว้นอรูปภพก็ปรากฏ เทวดาแม้เหล่านั้นก็เห็นกันหมดในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ขึ้นชื่อว่านรกมีประมาณเท่าใด ก็เห็นกันได้หมดในขณะนั้นนรกแม้เหล่านั้น ก็เห็นกันหมดแล้วในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ กำแพงบานประตูและภูเขาหิน ไม่เป็นที่กีดขวางในขณะนั้นกำแพงบานประตูและภูเขาหิน แม้เหล่านั้นก็เปิดโล่งในวันนี้ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ การจุติและปฏิสนธิย่อมไม่มีในขณะนั้น บุพนิมิตแม้เหล่านั้นก็เห็นกันได้ในวันนี้ ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ขอท่านโปรดประคับประคองความเพียรไว้ให้มั่น อย่าถอยกลับโปรดก้าวไปข้างหน้าต่อไปเถิด แม้พวกเราก็รู้เหตุข้อนั้น ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่ เราสดับพระดำรัสของพระพุทธเจ้าและคำของเทวดาในหมื่นโลกธาตุทั้งสองแล้ว ก็ยินดีร่าเริงบันเทิงใจ จึงคิดในขณะนั้นอย่างนี้ว่า พระชินะพุทธเจ้า ทั้งหลายมีพระดำรัสไม่เป็นสองมีพระดำรัสไม่เป็นโมฆะ คำเท็จของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่มี เราจะเป็นพระพุทธเจ้าแน่ ก้อนดินถูกเหวี่ยงไปในอากาศย่อมตกลงในพื้นดินแน่นอนฉันใด พระดำรัสของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทั้งหลายก็เที่ยงแท้แน่นอนฉะนั้น คำเท็จของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่มี เราจะเป็นพระพุทธเจ้าแน่ความตายของสรรพสัตว์เที่ยงแท้ แน่นอนแม้ฉันใด พระดำรัสของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐที่สุดก็เที่ยงแท้แน่นอนฉะนั้น เมื่อถึงเวลาสิ้นราตรีดวงอาทิตย์ก็ขึ้นแน่นอนฉันใดพระดำรัสของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทั้งหลายก็เที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้นเหมือนกันราชสีห์ออกจากที่นอนก็บรรลือสีหนาทแน่นอนฉันใด พระดำรัสของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทั้งหลายก็เที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้นเหมือนกัน สัตว์มีครรภ์แล้วก็ปลงภาระคือคลอด แน่นอนฉันใด พระดำรัสของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุดทั้งหลายก็เที่ยงแท้แน่นอนฉันนั้นเหมือนกันเอาเถิดเราจักเลือกเฟ้นพุทธการกะธรรมทางนู้นทางนี้ ทั้งเบื้องบนเบื้องล่างทั้ง10ทิศ เท่าที่มีใน ธรรมธาตุครั้งนั้นเมื่อเราเลือกเฟ้นก็เห็นทานบารมีเป็นอันดับแรก เป็นทางใหญ่ ซึ่งพระผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ทั้งหลายพระองค์ก่อนๆประพฤติกันมาแล้ว ท่านจงสมาทานทานบารมี อันดับแรกนี้ไว้ให้มั่นก่อน จงบำเพ็ญทานบารมี ผีว่าท่านต้องการจะบรรลุโพธิญาณ หม้อที่เต็มด้วยน้ำอย่างใดอย่างหนึ่งที่วางคว่ำปากลง ก็สำรอกน้ำออกไม่เหลือเลย ไม่รักษาน้ำไว้ในหม้อนั้นแม้ชั้นใด ท่านเห็นยาจกทั้งหลายทั้งชั้นต่ำชั้นกลางและชั้นสูงแล้ว จงให้ทานไม่เหลือเลยเหมือนหม้อน้ำที่คว่ำปากฉันนั้นเหมือนกันพุทธการกธรรมเหล่านั้นมิใช่จักมีแต่เพียงเท่านี้ เรา จักเลือกเฟ้นพุทธการกธรรม แม้อื่นๆซึ่งจะช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณ ครั้งนั้นเราเมื่อเลือกเฟ้นก็เห็นศีลบารมี อันดับสองซึ่งพระผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ทั้งหลายพระองค์ก่อนๆพากันซ่องเสพอยู่เป็นประจำท่านจงสมาทานศีลบารมีอันดับสองนี้ไว้ให้มั่นก่อน จงบำเพ็ญศีลบารมี พิว่าท่านต้องการจะบรรลุพระโพธิญาณ จามลีรักษาขนหางที่ติดอยู่ที่ในที่บางแห่ง ยอมตายอยู่ในที่นั้นไม่ยอมให้ขนหางขาดชั้นใดท่านจงทำศีลทั้งหลายในภูมิทั้งสี่ให้บริบูรณ์ จงบริลักษ์ศีลทุกเมื่อเหมือนจามรีรักษาขนหาง ฉะนั้นเหมือนกันพุทธธรรมเหล่านั้น มิใช่จักมีแต่เพียงเท่านี้ เรา จักเลือกเฟ้นพุทธธรรมแม้อื่นๆซึ่งจะช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณครั้งนั้นเมื่อเราเลือกเฟ้นก็เห็นเนกขัมมบารมีอันดับสาม ซึ่งพระผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ทั้งหลายพระองค์ก่อนๆพากันซ่องเสพอยู่เป็นประจำท่านจงสมาทานเนกขัมมบารมีอันดับสามนี้ไว้ให้มั่นก่อนจงบำเพ็ญเนกขัมมบารมี พี่ว่าท่านต้องการจะบรรลุพระโพธิญาณ บุรุษผู้อยู่ในเรือนจำมานานระทมทุกข์ย่อมไม่เกิดความรักในเรือนจำนั้นแสวงหาหนทางออกไป อย่างเดียวฉันใด ท่านจงเห็นภพทั้งปวงเหมือนเรือนจำมุ่งหน้าต่อเนกขัมมะเพื่อหลุดพ้นจากภพฉันนั้นเหมือนกันพุทธธรรมเหล่านั้นมิใช่จักมีเพียงเท่านี้เราจะเลือกเฟ้นพุทธธรรมเหล่าอื่น ซึ่งจะช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณ ครั้งนั้นเมื่อเราเลือกเฟ้นก็เห็นปัญญาบารมีอันดับสี่ ซึ่งพระผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ทั้งหลายพระองค์ก่อนๆพากันส่องเสพอยู่เป็นประจำท่านจงสมาทานปัญญาบารมีอันดับสี่นี้ไว้ให้มั่นก่อน จงบำเพ็ญปัญญาบารมีภิว่าท่านต้องการจะบรรลุพระโพธิญาณ ภิกษุเที่ยวบิณฑบาตในตระกูลชั้นต่ำชั้นกลางชั้นสูงไม่เว้นตระกูลทั้งหลายเลยย่อมได้อาหารพอยังอัตภาพให้เป็นไปได้ฉันใด ท่านสอบถามท่านผู้รู้ ทุกเวลาถึงฝั่งแห่งปัญญาบารมีแล้วก็จะบรรลุพระโพธิญาณได้ฉันนั้นเหมือนกัน พุทธธรรมเหล่าอื่นมิใช่จักมีเพียงเท่านี้เราจักเลือกเฟ้นพุทธธรรมอื่นๆซึ่งจะช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณ ครั้งนั้นเมื่อเราเลือกเฟ้นก็เห็นวิริยะบารมีอันดับห้า ซึ่งพระผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ทั้งหลายพระองค์ก่อนๆพากันส่องเสพอยู่เป็นประจำท่านจงสมาทานวิริยะบารมีอันดับห้านี้ไว้ให้มั่นก่อนจงบำเพ็ญวิริยะบารมีพิว่าท่านต้องการจะบรรลุพระโพธิญาณ ราชสีห์พญามฤคะมีความเพียร ไม่ท้อถอยในอิริยาบถนอนยืนเดินประคองใจอยู่ทุกเมื่อชั้นใดท่านจงประคองความเพียรไว้ให้มั่นในภพทั้งปวง ถึงฝั่งแห่งวิริยะบารมีแล้วก็จะบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณได้ฉันนั้นเหมือนกัน พุทธธรรมนั่นมิใช่จักมีแต่เพียงเท่านี้ เราจะเลือกเฟ้นพุทธธรรมอื่นๆซึ่งจะช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณ ครั้งนั้น เมื่อเราเลือกเฟ้นก็เห็นขันติบารมี อันดับหกซึ่งพระผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ทั้งหลาย ในการก่อนๆพากันส่องเสพแล้ว ขึ้นชื่อว่าแผ่นดินย่อมทน สิ่งของที่เขาทิ้งลงมาทุกอย่างทั้งสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้าง ไม่ทำความยินดียินร้ายฉันใดแม้ตัวท่านก็ต้องเป็นผู้อดทนต่อการยกย่องและการดูหมิ่นของชนทั้งปวงฉันนั้นเหมือนกัน ถึงฝั่งแห่งขันติบารมีแล้วก็จักบรรลุพระสัมโพธิญาณได้ พุทธธรรมเหล่านั้นจักมิใช่มีแต่เพียงเท่านี้ เราจักเลือกเฟ้นพุทธธรรมอื่นๆซึ่งจะช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณ ครั้งนั้นเมื่อเราเลือกเฟ้นก็เห็นสัจจะบารมีอันดับ7ซึ่งพระผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่ทั้งหลายในพระองค์ก่อนๆพากันส่องเสพอยู่เป็นประจำ ท่านจงสมาทานสัจจะบารมีอันดับ7นี้ไว้ให้มั่นก่อน จงมีวาจาไม่เป็นสองในสัจจะบารมีนั้นก็จะบรรลุพระสัมโพธิญาณได้ ธรรมดาดาวประกายพฤกษ์เป็นดั่งตาช่างในโลกพร้อมทั้งเทวโลกไม่ว่าฤดูฝนฤดูหนาวฤดูร้อน ไม่โคจรออกนอกวิถีโคจรเลยฉันใด ถึงตัวท่านก็อย่าเดินออกนอกวิถีในสัจจะทั้งหลาย ฉันนั้นเหมือนกันพึงถึงฝั่งแห่งสัจจะบารมีแล้วก็จักบรรลุสัมโพธิญาณได้ พุทธธรรมเหล่าอื่นมิใช่มีแต่เพียงเท่านี้เราจักเลือกเฟ้นพุทธธรรมอื่นๆซึ่งจะช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณ ครั้งนั้นเมื่อเราเลือกเฟ้นก็เห็นอธิษฐานบารมี อันดับ8ซึ่งพระผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ทั้งหลายพระองค์ก่อนๆพากันส่องเสพอยู่เป็นประจำ ท่านจงสมาทานอธิษฐานบารมีอันดับ8นี้ไว้ให้มั่นก่อนเป็นผู้ไม่หวั่นไหวในอธิษฐานบารมีนั้นแล้วจักบรรลุพระสัมโพธิญาณได้ ภูเขาหินไม่หวั่นไหวตั้งมั่นดีแล้วย่อมไม่หวั่นไหว ด้วยแรงลมกล้า ย่อมตั้งอยู่ในฐานของตนนั่นเองชั้นใด ถึงตัวท่านก็จงไม่หวั่นไหวในอธิษฐานบารมีทุกเมื่อฉันนั้นเหมือนกันพึงถึงฝั่งแห่งอธิษฐานบารมีแล้ว ก็จักบรรลุสัมโพธิญาณได้ พุทธธรรมเหล่านั้นไม่ใช่มีแต่เพียงเท่านี้เราจักเลือกเฟ้นพุทธธรรมอื่นๆซึ่งจะช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณ ครั้งนั้นเมื่อเราเลือกเฟ้นก็เห็นเมตตาบารมีอันดับ9ซึ่งพระผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ทั้งหลายพระองค์ก่อนๆพากันส่องเสพอยู่เป็นประจำท่านจงสมาทานเมตตาบารมีอันดับ9นี้ไว้ให้มั่น จงเป็นผู้ไม่มีผู้เสมอด้วยเมตตา พีว่าท่านต้องการจะบรรลุพระโพธิญาณ ธรรมดาน้ำย่อมแผ่ความเย็นไปเสมอกัน ทั้งในคนดีและคนชั่ว ช่วยชำระล้างมลทินคือธุลีไปแม้ชั้นใด ท่านจงแผ่เมตตาไปสม่ำเสมอในคนที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลและคนที่ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลฉะนั้นเหมือนกัน ถึงฝั่งเมตตาบารมีแล้วก็จักบรรลุพระสัมโพธิญาณได้พุทธธรรมแม้เหล่านั้น จักมิใช่มีแต่เพียงเท่านี้ เราจักเลือกเฟ้นพุทธธรรมอื่นๆซึ่งจะช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณ ครั้งนั้นเมื่อเราเลือกเฟ้นก็เห็นอุเบกขาบารมีอันดับ10ซึ่งพระผู้แสวงหาคุณยิ่งใหญ่ทั้งหลายพระองค์ก่อนๆพากันซ่องเสพอยู่เป็นประจำท่านจงสมาทานอุเบกขาบารมีอันดับ10นี้ไว้ให้มั่นก่อน ท่านจงเป็นผู้มั่นคงดุจตาชั่ง ก็จักบรรลุพระสัมโพธิญาณได้ธรรมดาแผ่นดินย่อมวางเฉยต่อสิ่งที่เขาทิ้งลงทั้งสะอาดทั้งไม่สะอาดแม้ทั้งสองอย่างเว้นความยินดีความยินร้ายแม้ชั้นใดถึงตัวท่านก็จงเป็นดั่งตาชั่งในสุขและทุกข์ทุกเมื่อ ฉันนั้นเหมือนกัน ถึงฝั่งแห่งอุเบกขาบารมีแล้วก็จักบรรลุพระสัมโพธิญาณได้ ธรรมซึ่งช่วยอบรมบ่มพระโพธิญาณในโลกมีเพียงนี้ เท่านั้น เกินจากนี้ไปไม่มี ท่านจงตั้งอยู่ในธรรมเหล่านั้นอย่างมั่นคง เมื่อเรากำลังพิจารณาธรรมเหล่านี้พร้อมทั้งกิจและลักษณะอันเป็นภาวะของตน แผ่นพระสุธาในหมื่นโลกธาตุก็หวั่นไหวเพราะเดชแห่งธรรมแผ่นดินไหวสะเทือนเลื่อนลั่นเหมือนยนต์หีบอ้อย บีบอ้อยแผ่นดินก็ไหวเหมือนลูกล้อในยนต์บีบน้ำมันงาฉะนั้น จำนวนบริษัทที่อยู่ในที่เฝ้าพระพุทธเจ้า ก็สั่นเทิมอยู่ในที่นั้นสลบสลายอยู่บนพื้นดิน หม้อน้ำหลายพันตุ่มน้ำหลายร้อยก็กระทบกันและกัน แหลกเป็นจุนในที่นั้น มหาชนทั้งหลายหวาดสะดุ้งกลัวลนลานมีใจหวาดหวั่น ก็พากันมาประชุมเฝ้าพระทีปังกรพุทธเจ้าทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้มีพระจักษุอะไรจักมีแก่โลก เรื่องดีหรือว่าเรื่องร้าย โลกถูกเหตุนั้นรบกวนทั้งโลกหรือ ขอพระองค์โปรดทรงบรรเทาความกลัวนั้นด้วยเถิด ครั้งนั้นพระมหามุนีทีปังกรทรงยังมหาชนเหล่านั้น ให้เข้าใจแล้วตรัสว่าพวกท่านจงวางใจ อย่ากลัวในการที่แผ่นดินไหวนี้เลย วันนี้เราพยากรณ์ท่านผู้ใดว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าในโลก ผู้นั้นกำลังพิจารณาธรรมก่อนก่อนที่พระชินเจ้าทรงส่องเสพแล้ว เมื่อท่านผู้นั้นกำลังพิจารณาธรรมคือพุทธภูมิโดยไม่เหลือเลย หมื่นแผ่นปฐพีในโลก พร้อมทั้งเทวโลกจึงไหวด้วยเหตุนั้น เพราะฟังพระพุทธดำรัสใจของมหาชนก็สงบเย็นในทันที ทุกคนจึงเข้ามาหาเราพากันกราบเราอีก ครั้งนั้นเรายึดถือพระพุทธคุณทำใจไว้มั่นน้อมนมัสการพระทีปังกรพุทธเจ้า แล้วจึงลุกขึ้นจากอาสนะ พวกเทวดาถือดอกไม้ทิพย์พวกมนุษย์ก็ถือดอกไม้มนุษย์ ทั้งสองพวกก็เอาดอกไม้ทั้งหลาย โปรยปรายเราผู้กำลังลุกขึ้นจากอาสนะ ก็เทวดาและมนุษย์ทั้งสองพวกนั้นก็พากันประกาศความสวัสดีว่าความปรารถนาของท่านยิ่งใหญ่นัก ขอท่านจงได้รับความปรารถนานั้นสมความปรารถนาเถิด ขอเสนียดจันไรทั้งปวงจงปราดไป ความโศกโรคจงพินาศไป อันตรายทั้งหลายจงอย่ามีแก่ท่านขอท่านจงสัมผัสพระโพธิญาณอันสูงสุดโดยเร็วเถิด ต้นไม้ดอกย่อมออกดอกบานเมื่อถึงฤดูกาลฉันใด ข้าแต่ท่านมหาวีระ ขอท่านจงเบ่งบานด้วยพุทธญาณฉันนั้นเหมือนกันเถิด พระสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ก็ทรงบำเพ็ญบารมี10ประการฉันใด ข้าแต่ท่านมหาวีระขอท่านจงบำเพ็ญบารมี10ประการฉันนั้นเถิด พระสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ตรัสรู้ที่โพธิมันดสถานฉันใด ข้าแต่ท่านมหาวีระขอท่านจงตรัสรู้ที่โพธิมันดสถานของพระชินเจ้านั้นเถิด พระสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงประกาศพระธรรมจักรฉันใด ข้าแต่ท่านมหาวีระขอท่านจงประกาศธรรมจักรฉันนั้นเถิด ดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญบริสุทธิ์รุ่งโรจน์ฉันใด ท่านมีมโนรสเต็มแล้วจงรุ่งโรจน์ในหมื่นโลกธาตุฉันนั้นเถิด ดวงอาทิตย์พ้นจากราหูแล้ว ย่อมรุ่งโรจน์ด้วยแสงสว่างฉันใดท่านพ้นจากโลกธรรมแล้ว ก็จงรุ่งโรจน์ด้วยสิริฉันนั้นเหมือนกันเถิดแม่น้ำทุกสายย่อมชุมนุมไหลลงสู่มหาสมุทรฉันใด โลกพร้อมทั้งเทวโลกขอจงพากันหลั่งไหลไปยังสำนักของท่านฉันนั้นเถิด ครั้งนั้นสุเมธดาบส นั้นอันเทวดาและหมู่มนุษย์เหล่านั้นชมเชยสรรเสริญแล้ว สมาทานบารมีธรรม10ประการ เมื่อจะบำเพ็ญธรรมเหล่านั้นให้บริบูรณ์ จึงเข้าไปยังป่า